ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าการทำบุญห้ามหวังผล การทำบุญแบบให้ไปต้องได้คืน อย่าหยิบยื่นแบบมีเลศนัยไม่เข้าท่า ให้ไปแล้วเพื่อหวังผลกลับคืนมา จงกวาดขยะออกจากใจจะได้บุญ พระพุทธองค์ทรงตรัสด้วยว่าการทำบุญนั้นห้ามหวังผล เพราะว่าเมื่อใดที่เราได้ทำบุญหรือได้เป็นผู้ให้ที่ดีแล้ว แต่จิตใจของเรายังหวังผลที่จะได้รับกลับคืนมาในการข้างหน้านั้น ก็แสดงว่าในจิตใจของเราได้เกิดอัตตาตัวตน เกิดกิเลสตัณหาราคะขึ้นมาแล้ว แล้วถ้าเราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลหรือเป็นผู้ให้ ในจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์เสียแล้วเนี่ย อานิสงส์แห่งผลบุญ แห่งผลความดีที่เราจะได้รับนั้นมันก็ไม่สมบูรณ์พูนผล มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว อานิสงส์แห่งผลบุญที่เราจะได้รับนั้น มันก็ไม่บริสุทธิ์มันก็จะลดน้อยด้อยค่าลงตามจิตใจของเราที่ไม่บริสุทธิ์ด้วย ก็แล้วมันใช่เรื่องไหมล่ะ หลักแห่งพระพุทธศาสนาก็บอกอยู่แล้วว่า หลักของเหตุและผล กรรมย่อมตอบสนองคืนด้วยผลของกรรมเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราก่อเหตุแห่งกรรมที่ดีหรือเหตุแห่งกรรมที่ไม่ดีไว้ มันก็จะต้องได้รับผลตามนั้นอยู่แล้ว ไม่ต้องไปวอนขออะไรที่ไหนทั้งสิ้น หรือไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งสิ้นหรอก รับรองได้ว่ามันมาแน่ๆมันมีผลกลับมาคืนหาเราแน่ๆ จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง หน้าที่ของเราก็จงปัดกวาดอาสวะกิเลสที่มันฝังนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเราออกไปซะให้หมด เปรียบง่ายๆก็คือปัดกวาดเอาขยะออกจากจิตใจของเรานั่นเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมันฝังนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเรานานๆแล้ว มันก็จะกลายมาเป็นสันดาน ตัวสันดานนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราจงกลับมาควบคุมชะตาชีวิตของเราเองกำหนดชะตาชีวิตเราเอง หรือจะปล่อยให้สันดานเก่าๆมากำหนดชะตาชีวิตของเราล่ะ อย่าทำบุญแบบยื่นหมูยื่นแมวแล้วจะบ้า ควรทำบุญด้วยศรัทธาได้อานิสงส์ อย่าทำบุญแบบโลภมากละไม่ลง อานิสงส์ไม่ปรากฏหมดศรัทธา อย่าทำเพราะมากอัตตาเพื่ออานิสงส์ จิตบริสุทธิ์ไม่มั่นคงก็หมดค่า หวังกำไรมาเพิ่มเติมเกินเยียวยา หมดศรัทธาก็ไร้ประโยชน์มีโทษทัน จิตปัจจุบันใสสะอาดไม่ด่างพร้อย อย่ามัวแต่คอยโชควาสนาอาจเป็นหมัน ชีวิตนี้จะดีได้อย่างไรกัน หากใจยัง มากราคะไม่ละกาม ความงดงามแห่งจิตใจหาไม่พบ พบจุดจบที่สับสนคนละด้าน กับอานิสงส์แห่งผลบุญที่ดีงาม หมดหนทางสร้างชีวิตติดหนี้กรรม ชีวิตก็จะตกต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนคนเดินเรื่อยเปื่อยไร้ความหวัง ชีวิตนี้มีแค่ความไม่จีรัง หากยังหวังจะทำดีต้องจริงใจ อย่าหวั่นไหวหากจิตใจยังตั้งมั่น ปัจจุบันนี้เท่านั้นที่ทำได้ ไม่หายใจแค่เพียงครั้งฉันก็ตาย เพราะร่างกายที่ไร้จิตปิดหนทาง หากปล่อยวางทำบุญเสร็จไม่เก็บมาคิด เพราะความสุขเกิดที่จิตไม่ผิดพลาด ทำด้วยใจบุญจะได้ไม่ประมาท หัดปัดกวาดขยะออกจากใจได้ดีเอ่ย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร